สวัสดีทุกคนวันนี้เขาจะมาเล่นเกมซากุระแนวผีอะไรอย่าง นี้เนาะ เกมซากุระแนวผีน่ากลัว ก็ไปดูกันเลย ขอปิดเสียงนะทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้า เราจะเพิ่มวิ่งไป1.5เลย ก็คือเราจะไปล่าผีกัน ล่าผีในเกมซากุระตกใจหมดเลย ก็คือเราจะไปเอาพวกปืนที่ยากุซ่าก่อน โอเค ไป ประมาณนี้แล้วเนาะขนาด อุ้ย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 มันมาแล้ว อ้ายช่วยกันด้วย โอ้โหโหไม่น่าเปิดมันมาเลย ช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วย โอ้ my god แกอยากตายไหมแต่ฉันไปทำให้แกตาย เออ ว่าเอ้ย ว้าไปดีกว่า โอเค ซื้อของสักหน่อย ปั้นไป กินข้าวปั้นไปก่อนดีกว่า มาเริ่มล่าผีกัน เฮ้ยนี่มันเร็วปะเนี่ยอ๋อ 1.5 ด้วย ไปข้างล่างกัน ไม่ได้สตรีมเลยทุกคน ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่า เลิกเยอะเลิกเยอะ โอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องที่3แล้ว นี่ โอ้ย อุ้ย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  โอ้โห ตกใจไปหมด ไปดูมันก่อน ไปดูมันก่อน มันยังไม่มา ไหนไม่เห็นมาเลย มาแล้ว อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน อะไรจ๊ะ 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 เราฉันยิงนะ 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 โอ้ย อ้ายยิงไม่โดนด้วย ถ้ายิงไม่โดนแล้วเราต้องถอย โดนรถชนหรือเปล่าไม่รู้เลย โจ๊กเหรอ โจ๊กเหรอ เตะอุ้มต่อยซีไม่โดน วาย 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 ไม่โดนจ้า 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 งงละซี งงละซี งงละซีฮะ งงละซี แล้วฉันจะพาแกไปหาตำรวจ นี่ฉันจะทำให้แกโดน ให้แกขึ้นข้างบนไม่ได้ คอยดู แกโดนอะไรมาจ๊ะ เออ โอ้ย อย่างนี้ฉันก็ฆ่าแกได้สบาย นี่จ้านี่จ้า ทำไมแกไม่ตายฮะ อุ้ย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 มันบักมันบัก อ้ายโดนสวน แกจะเล่นกับฉันอย่างนี้ อุ้ยมันขึ้นมาได้ไงอะมันขึ้นมาได้ไงโอ้ยมันไม่ยุติธรรมเลย เฮ้ยมันไม่ยุติธรรมเลย ไม่ มันไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรมเลย มันขึ้นมาได้ยังไง คุณตำรวจช่วยฉันด้วย คุณตำรวจ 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 เนี่ย อ้าย โอ้ my god เออ ฆ่ามันไปเลยฆ่ามันไปเลย นี่นี่ อ้าย โอ้โดนตำรวจล้อมอีก โอ้โห เออจะได้ตาย ตายได้สักทีอ้ายอย่ามาชนฉัน เอ้ยอย่ามา อ้าย เสียวแกจะเข้าอ่ะ ฉันจะไปได้ไหมเนี่ย โอ้ย กินอันนี้ก่อน เลือดลดเลย โอเค โอเค มันมาแล้วมันมาแล้วไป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  ไอ ไปเลย ตัดคลิปตั้งนาน เอาไปเลย โอ้โอ้โอ้ ไปทางขวาดีกว่า ขวาไหลซ้ายดี เราเลือกไปทางขวา โอ้ย แนวขับแบบนี้มันก็ดูกระตุกอะ กระตุกมาก โอเค เราเข้าหลังโรงเรียนเลย นี่เข้าหลังโรงเรียนหรือโซนโรงเรียนเนี่ย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า โอ้โห my god oh my god oh my god อุ้ย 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 มันทะลุโรงเรียนออกมาแล้ว ขับดีๆ โอ้ โอ้โห โอ้ my god oh my god อะไรอะ อะไรเมื่อกี้ขึ้นอะไรมา เมื่อกี้คุณขึ้นอะไรมา โอ้ย รถลอย รถลอย เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ โอเค นี่วิธีนี้ได้ผลให้รถกลับมา เราจะทำรถแบบเดิมไหม โอ้ย มันเข้าไม่ได้ อ้าย อ้าย ตึง โอ้ โอ้ เป็นร้อยหมดแล้ว โอ้ย ลงเลย ดูแล้วน่าจะไม่ไหวเนาะ ไปเลย ไปเลย รถนี่ก็แบบขวางหน้า ไปผีตัวต่อไป ก็คือผีในโรงเรียนนี่แหละ มันจะเป็นผีที่น่ากลัว ไปตามล่ามันกันเลย โอ้ย ตายแน่ผีตัวนี้ แกต้องตายด้วยฝีมือฉันไม่ใช่ฝีมือคนอื่น เราจะมายิง ยิงมันได้ไหมเนี่ย ยิงแล้วจะไม่เป็นไรเลย อ้ายมันมาแล้ว อุ้ย อุ้ย เอาฉันทิ้งได้ไหมอ่ะอุ้ย ไม่ได้ทิ้ง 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 โอ้โห ไม่มาหรอก ไหนนะ ไหนนะ รอยไหนนะ เมื่อกี้มันเห็นรอยอะไรสักอย่าง ยังไม่มา ไปเหมือนไม่มาแล้ว นั่นไงมาแล้ว เนี่ยรอยนี้ไงทุกคน ต่อยให้โดนดี มาดี นี่แน่ ว้ายไม่โดน ไม่โดน อุ้ยเกือบ แกคิดว่าแกจะสู้ฉันได้หรือไงฮะ ใช่ แกไม่โดนหรอก อะไรจ้า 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 หืมอย่าบัง ไม่โดนด้วย จุกต้องจุก อะไรจ้า โอ้ย โอ้ย เป็นไง เป็นไง โอ้ย อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้เหมือนดาบไม่โดนเลยอะ เจ็บใช่ไหมล่ะ เจ็บใช่ไหมล่ะ เจ็บหรอ เจ็บหรอ เจ็บใช่ไหม เจ็บแล้วก็ให้เข็ดนะ ว้าย เออ ไม่โดนจ้า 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 ไม่โดน รู้ตัวบ้างไหม โอ้ย เออ ตายสักที นี่ฉันตายแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า จำไว้เลยอย่ามายุ่งกับฉันนะจ๊ะ โหมันต่อยเราจนเลือดนี่เลยทุกคน ว้าย อุ้ยทำไมรถมันสูงขนาดนั้นนะมันไฟมันสูงมากอะ ไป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  โอ้ยเร็วๆสิเร็วโอเค โอเคโอ้ยแล้วรถก็มาพอดีเลย ที่ฉันรอแป๊บหนึ่งแล้วฉันก็เป็นนี่นะ โอเคซื้อนี้อันนี้ โค้กมา2กระป๋องเลยเดี๋ยวติดคอ จ้าไว้วันหลังมาซื้อใหม่เนาะ เออนี่มัน3 ทุ่ม ฉันทำผิดกฎเหรอโอเคเดี๋ยวฉันย้อนกลับให้ โอเค โอเคอ้าวคุณผู้หญิงเดินยังไงอ๋อผู้หญิงเดิน เร็วๆสิ โอเค มาผีโครงกระดูกในโรงเรียน ตายแน่โครงกระดูก เฮ้ย โอ้ยขวางทางเดี๋ยวพลังฉันก็หมดหรอก อ้ายเอาฉันไปด้วย อ้ายเอาฉันไปด้วย มาผีโครงกระดูกแกเจอฉันแน่ ตรงนี้ใช่ไหม ตายกันทั้งหมดเลย อุ้ยมันก็ตายกันทั้งหมดจริงๆด้วยเนาะ เออเราแค่ยิงนัดเดียวตายหมดเลย นี่แปลว่าวิธีนี้ได้ผล มันกินชากันเหรอ อุ๊ยอย่ามาอุ้มศพตายก็ตายสิ เออ จะมีชีวิตได้ยังไงเนาะ ดูหลังก่อน เดี๋ยวมันมา เฮ้ย ทำไมเลือดเราลดอ่ะ เฮ้ยมันลดตอนไหนเรายังไม่ได้ดูเลยนะ หรือว่ามันจะลดตอนที่เรายิง ไม่เป็นไรเรากลับมาดูกิน อันนี้ก่อน กินอะไรนะ กินอันนี้ก่อนที่เราซื้อมา เฮ้ย เอากินลมเหรอ โอเคฉันไปละ เลือดเต็มก็พอไม่ต้องดีใจหรอก โอ้ศพนี้ก็ขวางเนาะ ศพอีลูกปั้นเนี่ย ไปแล้วก็มาที่ผีโครงกระดูกนี้ โอ้ย อะไรลอยเมื่อกี้ อะไรอะ ไฟรถเหรอ หรืออะไร หรือเราตาฝาด น่าจะไฟรถนั่นแหละ ถ้ามันไม่ใช่ผี เราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราฆ่าผีในอุโมงค์มันจะเป็นยังไง ผีมันจะตายไหม หรือว่ามันจะฟื้นมาล้างแค้นฉัน ไม่รู้แต่ฉันจะไปล่าผีโครงกระดูก ใช้ปืนเนี่ย ไปเลยสิ ไปเลย อ้าย มืดมาก โอเค ใกล้ถึงแล้ว เค ถึงแล้ว โอ้ย หนี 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 ว้าย มันมาแล้ว ติ๊กตอก ติ๊กตอก ว้าย วิ่งเร็วมาก โอ้ย มาแล้วสักที อ้าย ผีโครงกระดูก อ้าย อย่า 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 ผีตัวนี้มันน่าจะแบบ โอเค แกโดนให้รถชนเลย โอ้ โอกาสนี้แหละ ดีแล้ว ทุกคนผีตัวนี้หายไปไหนอะ ไวมากเลยอะ ข้างหน้า มันอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าไหนแล้วเนี่ย มาสิ มาเบรกเบนความสนใจจากฉันสิ มาสิ น่ะ แกวิ่งอย่างนั้นฉันก็เห็น ว้าย ไม่โดน มันใกล้ตายแล้ว มันใกล้ตายแล้ว แกใกล้ตายแล้วยังมาสู้กับฉันเหรอ ฮะ ฮะ อุ้ย นี่แน่ อะไรฮะ อะไรฮะ อะไรอีกจ้า อะไรอีกจ้า อะไรจ้า อะไรจ้า มันจะตายแล้ว อ้าย เฮ้ย ทำไมเราตายก่อนมันน่ะ ครั้งเนี้ย มันต้องตาย เพราะว่าเลือดมันก็เหลือน้อยเดียว ไหน มาดิ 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 เลือดจบสุดท้ายฉันใช้ดาบแกอะ แกไม่เป็นไร ฉันเดินได้ โอ้ย ไหนจ้า ไหนจ้า มาสิจ้า มาสิจ้า หืม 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 อะไรจ้า หืม อะไรจ้า หืม ไป เหลืออีกตัวหนึ่ง อ้าว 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 เดี๋ยวฉันผิดอีก โอ้ย ฉันฆ่าผีนะเฮ้ย ฉันไม่ได้ฆ่าอันนั้น ไป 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 ผีโครงกระดูกนี้มันนี่มาก ซื้อของกินก่อนปะทุกคน ต้องไปวนตอนไหน เดินวนอยู่ในนี้แหละ ตั้งใจฟัง โอเค ไปได้ อุ้ย เหน็มน้อยเดียว โอเค พอแล้ว โอเค เยอะมากเลย ฉันกินอิ่มแน่วันเนี้ย โอ้ย ไม่อยากข้ามอ่ะ ข้ามไปก็เหนื่อย ใช่ไหมทุกคน โอเค เป็น โอ้นั่นไงฉันว่าแล้วต้อง อันนั้นรถแน่เลยฉันเห็นต้องสามครั้งแล้วไม่ได้ตาฝาดด้วย โอ้ย โอเคทางนี้แล้ว โอ้ย ฉันละขี้เกียจจริงๆเลยขี้เกียจล่าผี ได้แล้ว ไปล่าผีโครงกระดูกกัน มันน่าจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่แหละอุ้ยยาอะไรอ่ะ อุ้ยมันเป็นยาทุกคน จะตายแน่ ปึ้ง ห้ามดูละ เฮ้ยมันวางมาได้ไงอะวางมาได้ไง เออมันไม่ยุติธรรมอะมันไม่ยุติธรรมเลย ว้ายฉันวิ่งไม่ไหวแล้วไปดูมันไม่ยุติธรรม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รถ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  เดี๋ยวอย่าเพิ่งเซ็ตขอกินก่อน โอ้ย ทุกคน เฮ้ยมันวางมาได้ไงมันวางมาได้ไง อย่างนี้เราจะวิ่งตามกำแพงไปนะ อ้ายโดนแล้ว แกนี่ฉันเหรอ แกนี่ฉัน เหรอ ติ๊กตอกอะไรฮะติ๊กตอกอะไรนะ วิ่งหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายรถมาแล้วรถมาแล้ว รถมามันก็ไม่ตายเนาะ เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังวิ่งเร็วจังวิ่งเร็วจัง ขนาดเราใช้พลังนะเนี่ย โอ้ยไม่สนหรอก ฉันไม่สน ฉันไม่สน ตอนนี้ฉันต้องหนีมันก่อน อือหือ อือหือ นี่ทุกคนเหมือนมันวาร์ปมาเลยอะ มา มาไปสู้กับตำรวจนี่ อุ้ยนี่ไง เนี่ย โอ้ย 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 ฉันขอตั้งตัวดีๆก่อน คุณตำรวจช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย อ้าย ฉันจะตายแล้ว ทำไมไม่ยิงมาเล่า โอ้ย ขออนุญาตนะจ๊ะ ฉันขอกินอันนี้ก่อน ฉันไม่ไหวแล้ว เห็นไหม อาหารหมดเลย แล้วฉันก็ตาย มาแล้ว โอ้โห โอ้ย ฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย ช่วยชนมันหน่อย โอเค ตายสักที โอ้ย ซื้อให้หมดช็อปไปเลย ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณ ขอบคุณ จ้า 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 ไป โอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย